เปลี่ยนฝาท้ายใหม่ล่องไม่ได้ ล่องนี้ครับ ล่องนี้ ระยะไฟเนาะไฟท้าย ล่องใกล้เคียงกันนะครับพี่น้องล่องใกล้เคียง ซ้ายขวา ล่อง ใกล้เคียงกันครับผมแต่ ปัญหาติดอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับสูงต่ำ อันนี้ต่ำอันนี้สูง นี่ครับพี่น้อง มันจะ ไม่ได้ระดับนะครับ ซ้ายขวานะ ซ้ายขวา ระดับไม่ได้ไฟสูงต่ำ แต่ร่อง ใกล้เคียงกันครับ สาเหตุก็เนื่องมาจาก ฝาปิดท้ายตรงนี้ครับโดนชนมา มันยุบนะครับยุบเยอะ ของเก่าเราถอดเก็บแล้วครับพี่น้อง มันทำให้ บานพับนี่ครับ มันดึงลงครับดึงลง ระดับไฟก็ ไม่เท่ากันเนาะวิธีการแก้ไข เทคนิค ง่ายๆเราก็มา งัดบานพับขึ้นนะครับ ก็เอากระดาษแข็งลอง กันรอยนิดหน่อยครับผม ครับลั่นนะครับ ตอนนี้ก็จะขึ้นแล้วครับ กระดาษแข็งยัดไป งัด นี่ครับบานพับมันก็จะยกขึ้นครับ เดี๋ยวลองปิดดูครับพี่น้อง ปึ๊บนี่ไง นี่ครับขึ้นมาแล้วครับ ระดับ ใกล้เคียงนะเหลืออีกนิดนึง นี่ครับลูบไป ซ้ายขวา ซ้ายขวาก็ดูใกล้เคียง ฝั่งนี้จะต่ำนิดนึงเดี๋ยวเรามางัดอีกรอบนึง ก็ งัดบานพับขึ้นไปเรื่อยๆครับจน ไฟเท่ากันครับ สอดกระดาษเข้าไปกันรอย แย่เข้าไป ฝั่งนี้เยอะหน่อยแต่ฝั่งนี้ นิดเดียวครับ ตึ๊บ โอเค ถ้ามันเยอะเกินไปก็ต้อง งัดลง เอาให้พอดีนะค่อยๆงัดไปครับ นี่ครับ เนี่ยโอเค ไป ก็โอเคแล้วครับใกล้เคียงแล้ว นี่นะ ใกล้เคียง เรียบร้อยครับพี่น้อง